คกโดนเบียดออกไม่ได้แล้วตอนนี้ ชีวิตคางคก กับหอยหวานกำลังจะเบียดกันแล้วนะครับ จะลงยังไงนะครับไอ้คกหลบแล้ว คกหลบแล้ว หอยหวานก็ลงแล้วนะครับ ไอ้คกยังอยู่ในท่ออยู่เลยตอนนี้นะครับ อยู่ในท่ออยู่เลย หนีเข้าท่อแล้ว ตัวนั้นกำลังจะออกมาแล้วนะครับ ชีวิตหอย หากินนะครับกำลังจะออกมาหากินแล้วนะครับ ชีวิต หอยหวานที่เคยอยู่ในป่า ตอนนี้กำลังจะออกมานะครับ จะออกมาจากปากท่อแล้วนะครับ ตัวนั้นกำลังจะขึ้นออกไปหากินนะครับ ตัวนี้กำลังจะออกมานะครับ ไอ้คกโดนเบียดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้กำลังจะออกมาหากินแล้วนะครับ ดูว่ามันจะลงยังไงนะครับ ตอนนี้กำลังจะลงมาจากปากท่อแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกมาแล้วนะครับ ว่าจะลงยังไงได้นะครับคอยดูวิธีการลงของมันนะครับ ว่ามันจะลงจากปากท่อแบบไหนครับ แต่ ตัวนี้ลงมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตัวนี้กำลังจะลงมานะครับ ชีวิตของไอ้หอยหวานนะครับ คอยดูตัวนี้จะลงยังไงนะครับ วิธีการลงของมันนะครับ ไม่มีแขนขานะครับ จะลงออกจากปากท่อนะครับ ตัวนี้ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตัวนี้กำลังจะลงมานะครับ ว่าจะลงยังไงนะครับ เนี่ยวิธีลงของมันนะครับกำลังจะลงแล้วนะครับ กำลังจะลงมาแล้วนะครับ อ้าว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  ดูว่ามันจะตีลังกาลงแบบไหนนะครับ ครับกำลังจะลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้วครับ มันกำลังจะลงจากปากท่อมาหากินนะครับ กำลังลงนะครับ ลงมาได้แล้วนะครับ มันมีสองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งลงมาแล้วครับ ตัวนี้กำลังจะลงมานะครับ ชีวิตของมันหากินง่ายๆนะครับ ไม่ต้องทำงานนะครับ พอถึงเวลามันก็มาออกหากินนะครับ พอถึงเวลามันก็เข้าไปนอนเหมือนเดิมนะครับ ชีวิตอยู่แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องลำบากเหมือนคนนะครับ ไม่ต้องตากแดดตากฝนนะครับ พอถึงเวลาประมาณสัก2 ทุ่มมันก็ออกมาหากินนะครับ ชีวิตมันหากินง่ายๆนะครับ อาหารของมันก็คือกินดินนะครับ ถ้าหากินเศษอาหารหรือดินที่มีน้ำแฉะๆนะครับ บ้านของมันก็อยู่ในรูท่อนะครับ กำลังออกมาหากินแล้วนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ